เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการศึกต่อชัยวัฒน์จากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีที่ เจ็ดสิบ และก็เป็นนัดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด ของเวทีมวยราชดำเนินครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของโอเล่สิทธินิวัฒน์ครับมีเฮียก๊กบางบอนครับถอดมงคลให้เจอกับวัชรพล พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ต่างศึกต่างสายไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ โอเล่สิทธินิวัฒน์นี่ในสายศึกของโปรโมเตอร์ทรงชัยครับส่วนวัชรพลครับเกียรติเพชร กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการพันเอกจีรวัฒน์อินเดียม แข้งซ้ายครับวัชรพลครับ พยายามจะเตะพับนอกครับแม่เจอโอเล่หวดขวาตูมคืน ไปตัวยกที่สามมานี่เรื่องของตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่โอเล่นะครับได้เปรียบ ห้าสี่ ครับ โอเล่ก็คือมุมแดงครับอืมมาครับหมัดแรกหมัดครับ โอ้โหต่อยสวยครับโอเล่ ดึงหลบอาวุธคู่ต่อสู้แล้วก็สวนคืนด้วยหมัด ในก็พยายามเด้งตีครับ กลางเวทีเลยครับแหม่แข้งซ้ายสวยครับซ้ายหน้าของวัชรพล พยายามใช้ซ้ายหน้านะครับ แข้งขวามาครับโต้คืน ขวากับขวานะครับแต่ว่าวัชรพลนี่พยายามซ้ายใช้ซ้ายหน้าให้เกิดประโยชน์ครับ โอ้ยดวลหมัดกันวูบวาบครับวูบวาบ อ่าจิ้มขวาลำตัวครับวัชรพลแข้งซ้ายครับเจอขวาของโอเล่แล้วก็ตามด้วยกำปั้นด้วย แม่ รับแข้งรับกำปั้นคืนด้วยแข้งคืนด้วยกำปั้นเช่นเดียวกัน แข้งซ้ายครับวัชรพล ดูยากครับมวยคู่นี้ครับ อ่าครับ วางแข้งขวาสวยๆครับเจอขวาของวัชรพลครับกำปั้นไม่โดนเจอแข้งขวาของโอเล่ วัชรพลแข้งซ้าย งัดศอกแทงขวาครับโอเล่ พยายามจะดึงมาแล้วก็กระทุ้งด้วยเข่าครับ แม่มวยคู่นี้นี่ต้องบอกว่ายืนกันจดจดจ้องจ้องกันกลางเวทีดีครับแลกอาวุธกัน คือถอยกันไม่เยอะแหละครับถอยหาเหลี่ยมหาจังหวะเท่านั้นเองโอ้โหเสียบสวยครับโอเล่เสียบซ้ายเสียบขวา แล้วเป็นฝ่ายเปิดเกมครับแหมแข้งซ้ายของวัชรพลซ้ายหน้าทำงานดีครับวันนี้ อ้าวเนี่ยครับกำปั้นขวาโอเล่สวนตูมคืนเหมือนกันครับหมดยกครับ อ่ายังทันกันอยู่ครับ หกแสนแปดพันบาทนะครับยอดค่าดู ชาวต่างชาตินี่หนึ่งร้อย หกชีวิต มาหากันที่มุมพลึบพลับเลยครับ ต้องเห็นกันเป็นการใหญ่ครับยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับ โอเล่ได้เปรียบ สามหนึ่ง ครับ พยายามดึงมาพยายามใช้เหลี่ยมมาช่วยครับวัชรพล ไม่ถนัดอีกกรรมการแยก วัชรพลต้องเดินแล้วครับเจอดักแทงเข่าซ้ายจากโอเล่ ดันเข้าเชือกแล้วเด้งตีขวาครับ ตีขวาครับเสียบขวาโต้เสียบซ้ายมาอืมจะฟันศอก แทงขวาครับโอเล่ครับ วัชรพลตีเข่าขวา ตีขวาครับวัชรพล กรรมการลากออกมาอีกครั้งหนึ่งฮุกซ้ายครับ แทงเข่าล็อกรัด ตีขวาครับ อ่าละครับได้หมัดครับวัชรพลครับเสียบเข่าขวาครับ เสียบขวาครับโอเล่ตัดล่าง ขาหลุดออกนอกเชือกขยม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  มา ก็ไม่ชัดเจน แต่ว่าได้ได้ฮือฮาแล้วนะครับ เสียบซ้ายมาครับวัชรพลครับเร่งขึ้นมาครับเสียบขวา อ่าเจอเหลี่ยมของโอเล่ครับ หายใจได้เปลาะหนึ่งครับกองเชียร์เอาแทงเข่าขวาครับโอเล่วัชรพลตีขวา ดึงอ่าดึงดึงแล้วไปเข้าแทงครับ โอเล่ตีครับวัชรพลตีโต้ครับดันเข้าเชือกแทงซ้ายครับวัชรพล เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับโอ้ ฟันยางเป็นหลุดจากปากนะครับ ก็ตามพรบมวยแล้วครับต้องใส่ให้มันเรียบร้อยก่อน แข้งขวาครับ เสียบซ้ายครับวัชรพลครับเสียบซ้ายเสียบซ้ายครับโอเล่โต้ครับนี่แหละครับเขามีลูกเหลี่ยมครับโอเล่ครับ ต่อยไม่โดนตัดล่างอีก อ่าทำได้ดีเหลือเกิน วัชรพลเดินงุ่มง่ามแล้วครับ จะดึงดึงไม่ได้ แต่มาสู้แล้วครับวัชรพลครับ สู้ทุกลูกครับ สู้เพื่อชัยชนะ กำปั้นขวาครับวัชรพลโอเล่เข้าไปก่อนครับตีเข่า อ่าท่านรองนี่ เชียร์ดังจังเลยครับ โอเล่หมดยกครับ แถมด้วยกำปั้นก่อนจากครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็แม่ก็มีโบกหลอกโบกจริงนะครับราคาหลอกราคาจริงครับ สุดท้ายนี่ก่อนที่จะสตาร์ทยกสุดท้ายก็เป็นทางด้านของโอเล่คนนี้ครับ ยังได้เปรียบอยู่สาม สองหนึ่งครับสองหนึ่ง อยู่ไม่ได้แล้วครับเสียแขกครับต้องเทรดกันเป็นการด่วนเลยครับ สถานการณ์เป็นรองนะครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่เป็นรองอยู่ครับวัชรพลเดิน แข้งซ้ายครับวัชรพลครับซ้ายหน้าครับตีขวาครับ ดึงมาแล้วก็เสียบขวาครับ อ่า พยายามจะพลิกเกมครับวัชรพลเดินลุยต่อครับโอเล่ถีบไว้กำปั้นมาครับวัชรพล โอ้นี่ครับซอยซอยยิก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 เลยครับเอา ไม่แน่แล้วครับอ้าวแข้งขวาครับโอเล่วัชรพลแข้งขวาครับตามด้วยหมัดหมัดครับหมัดกับแข้งครับ แข้งขวาครับวัชรพล แข้งขวาคืนครับโอเล่ โอเล่แข้งขวาเจอขวาของวัชรพลครับ อ่านี่ไปเกี่ยวเชือกหรือเปล่า อ่ะไม่ได้เกี่ยวเอาวางแข้งขวาครับ โอเล่ อ้าวโอ้โหเอาละครับเร่งเข้ามาครับโอ้เร่งได้ดีเอากำปั้นขวากำปั้นขวาครับ ตีเข่าครับตีเข่าขวาครับโอ้โหเร่งขึ้นมาน่ากลัวครับทางด้านของวัชรพลครับ เสียงเชียร์นี่เจียวจ้าวแล้วครับตอนนี้ครับ ดูครับเดินไม่หยุดครับเอาวางแข้งเจอแข้งขวาของโอเล่ครับ ลากมาเสียบขวาครับวัชรพล โอ้ถ้าจะเตะไม่ขึ้นครับ แล้วก็ไม่เข้าเลยครับ นั่นคือ สุดท้ายแล้วครับหมดยกที่ห้าครับ ต่างคนต่างไม่เข้าแสดงว่ามั่นอกมั่นใจนะครับกรรมการสิครับคราวนี้วรศักดิ์ภักดีคำ ให้เสมอนะครับ สี่สิบแปดต่อสี่สิบแปด นะครับ ส่วนทางด้านของอนันต์เมฆสวรรค์และณรงค์รวมจิต ให้ทางด้านของ น้ำเงินชนะครับวัชรพลครับชนะไป สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด สองเสียงแล้วก็เสมอหนึ่งเสียงจากวรศักดิ์ภักดีคำครับท่านรองเฮกันลั่นเวทีครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับ